สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีพิจิก ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือปี สองพันยี่สิบสาม การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากันนะคะ คนที่เกิดราศีพิจิกนะ มีอิทธิพลของไพ่ถ้วยนะคะ เข้ามาสถิตอยู่นะคะ เป็นเดือนที่ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์นะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นเดือนที่อ่อนไหวค่อนข้างเยอะนะคะ รวมถึงนะคะ ในเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะ อาจจะต้องมีสติหรือเปิดรับฟังความคิดเห็นของบุคคลรอบข้างด้วยนะ โดยเฉพาะเรื่องของความรักนะคะ เรื่องของมิตรภาพต่างๆนะคะ อาจจะต้องระวังหน่อยนะคะ อิทธิพลของไพ่นะคะ ที่เข้ามาเคลื่อนไหวนะ ก็ยังมีไพ่ที่ยังมีปัญหาอยู่ หรือยังเข้ามารุมเร้าสำหรับคนที่เกิดราศีพิจิกนะคะ ถ้าถามว่าเดือนนี้มีเรื่องของศัตรูหรือเปล่ามีนะคะ อาจจะมีคนเข้ามาสร้างปัญหาให้หรือเข้ามาติฉินนินทา หรือไม่ได้สร้างประโยชน์ให้กับคนที่เกิดราศีพิจิก โดยเฉพาะนะคะในเรื่องของเอกสารต่างๆ เรื่องของกฎหมาย เรื่องของคดีความ หรือเรื่องของคำพูดนะคะ หรือการวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น คนที่เกิดราศีพิจิกเองต้องระวังนะคะ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชาย ตำแหน่งนี้ถือว่าส่งผลดีนะคะ จะมีเรื่องของการทำงานหรือการเดินทางนะคะ ซึ่งอาจจะเอื้อประโยชน์ให้กับคนที่เกิดราศีพิจิก โดยเฉพาะเรื่องของงานหรือธุรกิจนี่แหละ ตำแหน่งนี้ยังถือว่าส่งผลดีนะคะ ตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง ตำแหน่งนี้ถือว่าดีเหมือนกันนะคะ หน้าที่จะเข้ามานะคะ นำในเรื่องของความสุข หรือเข้ามาให้การช่วยเหลือทุกเรื่อง สำหรับคนที่เกิดราศีพิจิกด้วยนะคะ ในตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้าเป็นตำแหน่งที่ดีนะ เป็นตำแหน่งที่คนในบ้านน่ะจะมีข่าวดีเรื่องงาน มีข่าวดีเรื่องของความรัก แล้วก็ได้รับความรักและเอ็นดูนะคะ จากบุคคลรอบข้างด้วยนะคะ รวมถึงอาจจะมีคนเดินทางมาหานะนะคะ ฉะนั้นถือว่าเป็นตำแหน่งที่ส่งผลดีคนในบ้านก็รักกันนะคะ ในตำแหน่งนะคะของญาติพี่น้องถือว่าดีมากๆนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกันในเรื่องของการเงินหรือธุรกิจ อันนี้มองว่าส่งผลดีนะคะ ในตำแหน่งของบริวารอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงเรื่องของความไม่เข้าใจกันนะ เรื่องของความคิดนะคะ เรื่องของความสัมพันธ์นะคะ อาจจะต้องไปปรับกับเรื่องของบริวารนิดนึง คือบางคนมีบริวารอายุมากนะคะ หรือว่าอายุต่างกันน่ะ รวมถึงบริวารอาจจะทำงานมานานแล้วนะคะ ฉะนั้นอาจจะมีปัญหากันบ้าง นี่ก็ให้ไประมัดระวังเรื่องของความขัดแย้งกันน่ะ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นด้วยนะคะ ในตำแหน่งของลูกหรือหลาน ก็ต้องไปปรับความเข้าใจกันนะคะ เพราะเป็นเดือนที่อาจจะมีปัญหานะ หรือว่ามีเรื่องของการทะเลาะวิวาทกันนะคะ หรือขาดความไว้เนื้อเชื่อใจกัน อันนี้ก็ต้องพยายามไปทำความเข้าใจหรือว่าพยายามไปปรับกันให้มากหน่อยนะคะลูกหรือหลานเนี่ยอาจจะมีปัญหาสุขภาพด้วยนะคะ ฉะนั้นก็ต้องไปดูแลนะคะ หรือใส่ใจกันให้เยอะๆหน่อยนะ ถือว่าตำแหน่งนี้ยังเป็นตำแหน่งที่อาจจะมีเคราะห์นะคะ ฉะนั้นต้องไปเตือน แล้วก็พากันไปทำบุญนะคะ ไปสะเดาะเคราะห์ด้วยนะคะ ดวงชะตาก็จะดีมากขึ้นนะคะ และตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานต้องระวังจะมีปัญหากัน นะในเรื่องของการทำงานอาจจะถูกสอดส่องสอดแนมตลอดเวลานะคะแล้วก็ถูกหาเรื่องนะมันจะเป็นเรื่องของเพื่อนที่สามารถที่จะทรยศหักหลังได้ตลอดเวลาเลยโดยเฉพาะเรื่องของการก๊อปผลงานหรือการแย่งชิงในเรื่องของการทำงานหรือผลงานนี้จะเกิดขึ้นนะคะเรื่องของอารมณ์ร้อนเรื่องของการทะเลาะวิวาทกันต้องรอบคอบนะคะในตำแหน่งของการช่วยเหลือนะคะคนที่เกิดราศีพิจิกเนี่ยต้องลุกขึ้นมาช่วยเหลือตัวเองต้องกระตุ้นตัวเองให้มากๆหน่อยนะคะแต่ก็เดือนนี้ก็ยังมีอิทธิพลของไพ่ตัวบุคคลแหละนะคะซึ่งอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่านะหรืออายุไล่เลี่ยกันหรือคนผิวคล้ำนะคะเข้ามาให้การช่วยเหลือกันอยู่นะคะแต่สิ่งที่สำคัญก็คือต้องช่วยเหลือตัวเองด้วยแล้วก็ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ด้วยนะเพราะเดือนนี้ก็ยังมีอิทธิพลของไพ่คนที่ไม่หวังดีนะฉะนั้นเราก็ต้อง ช่วยตัวเองนะคะแล้วก็ทำทุกอย่างนะคะให้ถูกต้องนะคะก็อาจจะเป็นเดือนที่มีความคิดที่จะซื้อทรัพย์สินหรือผ่อนทรัพย์สินนะหรือมีความคิดที่จะขยายการลงทุนหรือแม้แต่ต้องการจะไปหยิบยืมเงินคนเนี่ยนะคะเข้ามาขยายกับเรื่องของธุรกิจการงานบางคนก็มีความคิดที่จะซื้อที่ซื้อทางหรือผ่อนนะคะก็ได้นะคะหรืออาจจะมีความคิดที่จะขายนะหรือบางคนก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายนะหรือมีความกังวลนะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของทรัพย์สินหรือที่ทางด้วยแล้วก็เรื่องของการเงินต่างๆก็เหมือนกับว่ายังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะก็แนะนำว่าอย่าไปกังวลใจนะให้ใจเย็นๆแล้วก็มีสติให้มากที่สุดโดยเฉพาะคนไหนที่จะซื้อก็ต้องตรวจสอบเอกสารให้ดีอย่ารีบร้อนคนไหนนะคะที่จะขายนะคะก็ต้องนะคะเจรจาไปก่อนนะคะแล้วก็ต้องพูดคุยกันให้ชัดเจนทุกอย่างต้องมีเงื่อนไขทุกอย่างต้องมีเอกสารอย่างชัดเจนไม่อย่างนั้นน่ะมันจะมีปัญหาตามมารวมถึงนะคะยังเป็นการเตือนคนที่เกิดราศีพิจิกด้วยนะคะเรื่องของการค้ำประกันเรื่องของกฎหมายเรื่องของคดีความต้องรอบคอบโดยเฉพาะเดือนนี้ห้ามวิพากษ์วิจารณ์ใครหรือไปคอมเมนต์อะไรที่มันเกิดความเสียหายกับบุคคลรอบข้างจะทำให้ตัวเองเนี่ยนะคะได้รับผลกระทบทันทีเลยฉะนั้นเดือนนี้ก็ต้องพูดให้น้อยๆหน่อยแล้วก็ทำงานให้เยอะๆนะคะจะทำให้ส่งผลดีนะคะ การทำงานของคนที่เกิดราศีพิจิกนะคะมีอิทธิพลของไพ่การทำงานขึ้นสองใบนะคะมีทั้งเรื่องของการเดินทางด้วยเรื่องของการเคลื่อนไหวนะคะหรือว่าความรับผิดชอบนะคะที่เข้ามานะถือว่างานสวยงานดีนะคะถึงแม้ว่าเดือนนี้อาจจะมีความรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากทำงานเท่าไหร่เพราะว่ามีปัญหากับเพื่อนเนี่ยนะหรือสถานการณ์ทุกอย่างมันก็ยังไม่ค่อยที่จะลงตัวเท่าไหร่ในช่วงต้นเดือนแต่พอเข้าสู่กลางเดือนมาแล้วการทำงานมันเริ่มเคลื่อนไหวละแล้วมันก็มีเรื่องของการเดินทางเข้ามาด้วยนะแล้วก็มีโอกาสที่จะได้รับความรับผิดชอบหรือได้รับโครงการใหญ่ๆนะคะซึ่งส่งผลดีกับคนที่เกิดราศีพิจิกถ้าถามว่าเดือนนี้นะคะมีความคิดที่จะลงทุนลงทุนได้ไหมลงทุนได้ก็ให้วางแผนหรือระวังในช่วงต้นเดือนแล้วไปเคลื่อนไหวการทำงานในช่วงครึ่งเดือนถึงปลายเดือนอันนี้จะทำให้ประสบความสำเร็จได้รวดเร็วนะคะฉะนั้นการทำงานนี้ยังก้าวหน้าและก็เกิดประโยชน์กับคนที่เกิดราศีพิจิกจะอยู่แบบเล็กๆไม่ได้แล้วอาจจะต้องขยายงานนะคะแล้วก็เคลื่อนไหวให้มากๆหน่อยนะคะส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยเดือนนี้อิทธิพลของไพ่การเงินขึ้นเจ็ดเหรียญ ถือว่าเป็นคนที่มีรายได้การเงินนะคะที่มาจากงานนะหรือธุรกิจที่ลงทุนนะคะก็เกิดกำไรนะคะแต่เดี๋ยวนี้นะคะในเรื่องของการเงินยังต้องระวังนะคะเพราะว่าอาจจะมีปัญหาค่าใช้จ่ายหรือมีคนเข้ามาหลอกลวงนะคะให้เสียทรัพย์ได้โดยเฉพาะเรื่องของการค้ำประกันอย่างที่เตือนไปห้ามเด็ดขาดต้องระมัดระวังเรื่องของกฎหมายเรื่องของคดีความก็ต้องรอบคอบด้วยนะคะโดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนนี้ต้องระวังเลยบางคนอาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปรับปรุงบ้านปรับปรุงร้านหรือการขยายพื้นที่หรือที่ดินบ้างอันนี้มองว่าไม่เสียหายอะไรนะแต่อย่างที่เตือนไปถ้าจะซื้ออะไรก็ต้องตรวจสอบนะคะแล้วก็ต้องลงไปดูด้วยตัวเองด้วยนะคะแล้วก็ต้องอ่านรายละเอียดเอกสารด้านการเงินให้มากๆหน่อยนะคะมองว่านะคะมันจะมีปัญหาในช่วงนะคะต้นเดือน นะแต่เราต้องรอบคอบทั้งเดือนนะแต่ว่าการเงินน่ะมันจะมีรายได้นะที่มาจากการทำงานต้องทำงานถึงจะได้เงินนะคะแต่ถ้ามีคนเข้ามาชักชวนนะคะแล้วก็มาสร้างฝันนะอันนี้ให้ระวังนะมีโอกาสที่จะถูกหลอกถูกโกงได้ง่ายนะคะอันนี้ต้องรอบคอบด้วยนะคะฉะนั้นถือว่าในช่วงกลางเดือนไปถึงปลายเดือนน่ะเรื่องของการเงินต่างๆจะกลับมาเคลื่อนไหวแล้วดีมากขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนี่ต้องบอกว่าคนโสดค่อนข้างว้าวุ่นใจนะเพราะว่ามีอิทธิพลของไพ่นะคะความสัมพันธ์เข้ามาด้วยนะทำให้เรื่องของความรักต่างๆนี่อาจจะเข้ามาทำให้คนโสดนี่เกิดความสับสนนะคะแต่ก็ยังมีอิทธิพลของไพ่รักแท้นะหรือความรักนะคะที่อาจจะเข้ามา ทำให้คนโสดนะคะได้ชื่นฉ่ำใจนะคะฉะนั้นถือว่ามีอิทธิพลของไพ่ความรักเกิดขึ้นคนโสดมีคนที่จะเข้ามาผัวพันแล้วก็มีโอกาสที่จะพัฒนาได้อาจจะเป็นคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะหรือแม้แต่คนต่างถิ่นต่างชาติหรืออาจจะเป็นรักต่างวัยนะคะหรืออาจจะเป็นคนที่ผิวขาวผิวสองสีนะเข้ามาผัวพันในเรื่องของความรักด้วยฉะนั้นถือว่าคนโสดนี้มีโอกาสนะคะส่วนคนที่มีคู่นะคะหรือสามีภรรยาเนี่ยนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็เป็นความรักที่เกี่ยวข้องกันในเรื่องของงานหรือธุรกิจอาจจะมีปัญหากันบ้างแหละโดยเฉพาะเรื่องของความรักเรื่องลูกเรื่องบริวารนะคะเดือนนี้ยังต้องระวังนะอาจจะมีเรื่องของความไม่เข้าใจกันบ้างโดยเฉพาะเพื่อนเนี่ยอาจจะเข้ามาพูดนะหรือนำข่าวลือแปลกๆมาให้นะทำให้คนที่เกิดราศีพิจิกเองนะคะอาจจะรู้สึกกังวลใจนะคะแล้วก็ไม่สบายใจกับเรื่องของความรักในครอบครัวด้วย ปัญหาเข้ามาแล้วแต่สามารถปรับกันได้ถามว่าคู่ครองความรักยังรักอยู่ไหมยังรักนะคะเพราะยังขึ้นอิทธิพลของไพ่ความรักแท้หรือไพ่ที่เป็นคู่กันอยู่นะฉะนั้นในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆถ้าหากปรับกันได้ก็ปรับสิ่งไหนที่ไม่เข้าใจกันก็ต้องพูดกันตรงๆอย่าไปฟังกับคนอื่นมากไม่อย่างนั้นอาจจะทำให้ชีวิตครอบครัวนะคะไม่ค่อยที่จะ มีความสงบสุขอะนะคะฉะนั้นต้องไปปรับกันให้เยอะๆหน่อยนะคะ สุขภาพร่างกายก็ต้องระมัดระวังนะ อุบัติเหตุนะคะที่ไม่ได้คาดฝันน่ะหรือไม่คาดคิดอาจจะเกิดขึ้นนะคะ โดยเฉพาะนะคะอาการอักเสบบริเวณทรวงอกถึงศีรษะนี่ต้องรอบคอบนะ เวลาเดินไปไหนต้องมองซ้ายมองขวา ไม่อย่างนั้นน่ะนะคะ อาจจะศีรษะไปโขกนะคะกับบางสิ่งบางอย่างทำให้อาจจะได้รับบาดเจ็บได้หรือมีของนะคะหล่นจากที่สูงมากระแทกศีรษะแบบนี้หัวแตกแบบนี้ต้องระวังนะคะ รวมถึงนะคะเรื่องของการติดเชื้อต่างๆนะก็ต้องนะคะดูแลตัวเองให้มากๆหน่อย การทำงานของปอดนะหรือการหายใจนะคะหรืออาการอักเสบนะคะบริเวณลำคอเนี่ยจะเกิดขึ้นเลยนะการติดเชื้อนะตรงช่วงนี้ฉะนั้นจะดื่มจะกินอะไรนะคะก็ต้องดูแลหรือรักษานะคะในเรื่องของความสะอาดด้วยนะคะ อาจจะมีปัญหานะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะคะโดยเฉพาะอาการปวดกระดูกไขสันหลัง การทำงานของไตนะคะถุงน้ำดีท่อน้ำดีกระเพาะปัสสาวะอาจจะอักเสบนะคะรวมถึงนะคะการทำงานของตับหรือฮอร์โมนไม่ค่อยดีต้องระมัดระวังเรื่องของการขยายตัวของเนื้อเยื่อหรือเนื้องอกภายในร่างกายนะคะฉะนั้นเดือนนี้นะอาจจะต้องไปตรวจสุขภาพนะคะแล้วก็ดูแลตัวเองให้มากๆหน่อยนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายนะของคนที่เกิดราศีพิจิกอย่างเดียวนะสุขภาพร่างกายของลูกหลาน บริวารลูกน้องแล้วก็เพื่อนด้วยหรือคนสนิทน่ะอาจจะมีเรื่องของการเจ็บป่วยเกิดขึ้นนะคะคนไหนนะคะที่เคยเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการแท้งบุตรขอให้ไปทำบุญนะคะแล้วก็สร้างกุศลให้มากๆหน่อยนะคะช่วงนี้ไป สะเดาะเคราะห์ได้ยิ่งดีเรื่องของการบริจาคเลือดผ้าห่อศพโลงศพหรือแม้แต่ช่วยเหลือนะคะกับโรงพยาบาลต่างๆอันนี้จะทำให้ดวงดีมากยิ่งขึ้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไรคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยต้องใส่ใจกับเรื่องของการทำงานนะเดือนนี้ค่อนข้างอ่อนไหวว้าวุ่นสับสนปัญหาเรื่องของความรักปัญหาเรื่องของครอบครัวนะคะทำให้มีกระจิกกระใจในเรื่องของการทำงานเท่าไหร่นะคะเดือนนี้อาจจะต้องเปิดรับฟังความคิดเห็นของบุคคลรอบข้างด้วยอย่าเอาแต่ใจตัวเองนะอย่าเอาแต่ตัวเองเป็นที่ตั้งนะคะต้องรู้จักปรับตัวต้องรู้จักนะคะกระตุ้นตัวเองกับเรื่องของการทำงานให้มากสักนิดหนึ่งนะคะคืออารมณ์จากบูบูบวาบอะนะคะขึ้นขึ้นลงลงอะนะรวมถึงนะคะบางคนนี่อยู่ในช่วงที่กำลังโยกย้ายบ้านที่อยู่อาศัยก็ได้หรือว่าอาจจะมีการปรับปรุงซ่อมแซมตำแหน่งของตัวบ้านหรือตัวร้านแล้วก็นะคะบางคนนี่อยู่ในช่วงที่แบบทำความสะอาดบ้านบ่อยมากนะอะไรก็ไม่ถูกใจนะทำอยู่นั่นแหละนะคะทั้งวี่ทั้งวันนะคะฉะนั้นก็อาจจะต้องแบบใจเย็นๆนิดนึงนะคะแล้วก็ควบคุมเรื่องของอารมณ์นะคะช่วงนี้อารมณ์จะค่อนข้างว้าวุ่นนะคะส่วนเรื่องของการเงินนี้ก็ต้องรอบคอบนะเพราะว่านะคะค่าใช้จ่ายเยอะมากนะเพราะว่าอารมณ์ไม่ค่อยดีอะนะคะก็อยากใช้จ่ายนั่นใช้จ่ายนี่เก็บเงินไม่ค่อยอยู่อันนี้เราก็ต้องแบบควบคุมนะคะถ้าเราควบคุมเรื่องของความคิดได้อะแล้วก็พยายามดึงตัวเองให้อยู่ในความมีสตินะทั้งทั้งเรื่องงานการเงินเนี่ยมันจะไม่เสียหายนะแล้วก็ดวงนี่มีโอกาสถูกหลอกถูกโกงนะคนวันอาทิตย์ต้องรอบคอบนะคะส่วนในเรื่องของความรักนี่คนโสดนี้ต้องระวังนะคะถึงแม้ว่าจะมีอิทธิพลของไพ่ความรักแต่ ความต้องการที่มีมากจนเกินไปนะอาจจะทำให้ผิดหวังเสียใจได้ฉะนั้นอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในเรื่องของความรักสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์อย่าใจร้อนต้องใจเย็นๆนะคะไม่ใช่ไปรักและห่วงใยเขามากจนเกินไปนะแล้วก็ถามแกมบังคับอะนะคะอันนี้จะทำให้เรื่องของความรักพัฒนากันได้ยากสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์มีไพ่ความรักและแต่การพัฒนานี่มันยังไม่ค่อยที่จะราบรื่นเท่าไหร่อันนี้ยังต้องระวังนะคะแต่ถ้าคนไหนเนี่ยไม่ได้มีปัญหานี้เลยนะไม่ได้ไปบังคับไม่ได้ไปขู่เข็นเลยความสัมพันธ์เนี่ยมันจะสามารถพัฒนากันได้ไหมคือต้องมองว่าเดือนนี้มันมีไพ่ความรักแต่ว่าคนที่เกิดวันอาทิตย์มีไพ่เสียหายฉะนั้นมันยังเป็นสถานการณ์ที่ยังนะคะต้องใช้เวลานะหรือยังต้องรอบคอบกับความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นอยู่นะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาต้องปรับกันนะเพราะจะมีปัญหาการทะเลาะวิวาทกันอันนี้ให้รอบคอบด้วยสุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดีนะคะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของอาหารการกินของเหลวในร่างกายไขมันในเลือดน้ำหนักตัว นะรวมถึงนะคะเรื่องของอุบัติเหตุต่างๆนะคะหรือการอักเสบบริเวณทรวงอกถึงศีรษะอันนี้ให้ระวังด้วยนะคะ แต่ถ้าเดือนนี้นะคนที่เกิดนะคะวันอาทิตย์นะคะต้องออกจากงานมาเป็นแม่บ้าน อันนี้มองว่าใช่เลยนะนะเพราะว่ากลับมาเป็นแม่บ้านเต็มตัวก็ต้องทำความสะอาดหรือต้องดูแลนะคะปรับปรุงในส่วนของตัวบ้านหรือคนในครอบครัวก็จะค่อนข้างเหนื่อยนะคะแล้วก็ไม่ค่อยตรงกับใจเราเท่าไหร่ฉะนั้นก็ขอให้อดทนละกันนะคะถ้ามีเวลาก็อยากให้ไปทำบุญทำบุญนะคะกับ มูลนิธิต่างๆนะคะโรงพยาบาลก็ได้นะคะหรือว่าบริจาคผ้าห่อศพโลงศพนะร่วมสร้างโบสถ์วิหารวัดแล้วก็นะคะทำบุญนะคะกับมูลนิธิสตรีต่างๆอันนี้ถือว่านะคะจะส่งผลนะกับดวงชะตานะคะคนที่เกิดนะคะราศีพิจิกวันจันทร์นี่ถือว่าเด่นนะคะกับเรื่องของการทำงานเพราะว่ามีคนให้การช่วยเหลือนะคะโดยเฉพาะคนที่ทำงานด้านการบริการหรือคนที่ทำงานนะคะที่เป็นธุรกิจของครอบครัวหรือคนที่ทำงานประจำก็ถือว่าส่งผลดีนะคะการเงินนี่ราบรื่นนะเพราะดวงมีคนให้การช่วยเหลืออยู่แล้วส่วนในเรื่องของความรักนะคะคนวันจันทร์นี่เด่นสุดเลยเพราะมีโอกาสนะที่จะพบรักที่ดีหรือมีโอกาสที่จะพัฒนานะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักจะหวานชื่นมากขึ้นเหมือนข้าวใหม่ปลามันเลยนะฉะนั้นถือว่าความสัมพันธ์ดีมากๆค่ะ คนที่เกิดนะคะราศีพิจิกวันอังคารนี่เด่นเรื่องงานนะอาจจะมีเรื่องของการเดินทางหรือการเคลื่อนไหวตลอดเวลาหรือว่าในเรื่องของการทำงานก็ประสบความสำเร็จหรือมีความก้าวหน้านะคะโดยเฉพาะคนไหนที่มีความคิดที่อยากจะเดินทางไปที่ ต่างประเทศนะคะถามว่ามีโอกาสไหมมีนะไพ่การเดินทางขึ้นมาแล้วนะคะฉะนั้นโอกาสกับเรื่องของการทำงานก็ดีหรือคนที่กำลังเรียนอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้ที่ปรึกษานะคะที่ดีด้วยทำให้เรื่องของการเรียนการศึกษาก็มีโชคเหมือนกันนะคะส่วนเรื่องของการเงินนี่คือรายได้มาจากงานนะหรือบางคนที่มีรายได้มาจากทางไกลอันนี้มองว่าส่งผลดีนะคะส่วนเรื่องของความรักนะคะ ก็พบรักจากการทำงานแหละ พบรักนะคะ จากการเดินทางหรือแม้แต่พบรักกับคนต่างถิ่นต่างชาตินะคะ อันนี้ถือว่าดวงความรักมันเกิดขึ้นนะคะ ก็มีโอกาสที่จะพัฒนาเหมือนกัน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ก็เป็นความรักที่ยังเกี่ยวข้องกันในเรื่องของงานนะ ยังเป็นที่ปรึกษากันอยู่ แต่อยากจะให้หาเวลาใกล้ชิดกันบ้าง เพราะว่าอาจจะเป็นช่วงเดือนที่ต่างคนต่างทำงาน ฉะนั้นอาจจะต้องหาเวลาหวานชื่นกันด้วยนะคะ คนที่นะคะเกิดราศีพิจิกวันพุธนะคะ เดือนนี้ถ้าทำนะอาชีพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินเรื่องเอกสารต่างๆนะคะ รวมถึงนะคะทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการนวดแผนโบราณนะ เป็นแพทย์เป็นพยาบาล ขายเหล็กโลหะอะไหล่ลงกลึงนะคะ แล้วก็ทำงานข้าราชการ แล้วคนที่ทำงานด้านกฎหมายต่างๆนะคะ นี้ถือว่าถูกโฉลกนะคะ คนที่ไม่ได้ทำงานที่นี้ต้องระวัง นะ เพราะอาจจะเป็นเดือนที่มีปัญหาเรื่องของงานนะคะ หรือมีเรื่องให้ต้องจัดการ โดยเฉพาะเรื่องของเอกสารต่างๆนี้ต้องรอบคอบเลยนะ เป็นเดือนที่อาจจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ หรือคนที่เกิดวันพุธก็ห้ามวิพากษ์วิจารณ์ใคร คือต้องพยายามพูดให้น้อยๆ แล้วก็ต้องพยายามทำงานให้ละเอียด ไม่งั้นจะมีปัญหา คือบางคนมีปัญหาเรื่องของสัญญาด้วยนะคะ ฉะนั้นจะทำอะไรก็ตามก็ต้องตรวจสอบต้องรอบคอบให้มากที่สุดนะคะ แล้วเรื่องของกฎหมายเรื่องของคดีความก็ยังต้องระวังนะ การเงินนี้ให้ระวังนะคะ เพราะว่าให้หลีกเลี่ยงเรื่องของการค้ำประกันนะคะ แล้วก็เรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆต้องรอบคอบ โดยเฉพาะอย่างที่เตือนไป ห้ามนะคะ ไปพูด นะคะ เสียหายนะคะ ให้กับคนรอบข้างอ่ะ จะทำให้ตัวเองเนี่ยนะคะ ได้รับผลกระทบนะ ฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์หรือการไปคอมเมนต์นะคะ ที่ไม่ได้เกิดประโยชน์ด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนี้คนโสดนี้ ถือว่าคนวันพุธเนี่ยนะคะ ก็เป็นอิทธิพลของไพ่เสียหาย ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องของความรักเข้ามานะคะ แต่ก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องพัฒนาไปก่อน แล้วก็ต่างคนต่างก็รู้สึกว่ายังไม่พร้อมด้วย คือยังไม่ได้พูดเนี่ยว่าจะคบหากัน มันเลยเป็นความรู้สึกอ้ำๆอึ้งๆอ่ะ อึดๆอัดๆหน่อยนะคะ ฉันมองว่าคนวันพุธนี้ยังไม่เด่นเรื่องของความรักนะ แต่ถ้ามีความรู้สึกว่าเราพร้อมที่จะรักใครสักคนหนึ่งก็ควรที่จะนะคะ พยายามแสดงความรู้สึกด้วยนะคะ อย่าไปปิดบัง อย่าไปซ่อนเร้นอะไร ไม่อย่างนั้นนะคะ ความรักมันก็อาจจะมีปัญหาหรือพัฒนากันยากนะ แล้วก็ต้องตรวจสอบด้วยนะ ว่าคนที่เข้ามานี่เขามีคู่หรือมีครอบครัวหรือยังนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาให้ระวังความหึงหวงกัน เดือนนี้จะมีความหึงหวงความระแวงค่อนข้างมาก โดยเฉพาะเรื่องของการแบบ แอบดูโทรศัพท์ หรือการเช็คข้อความเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นนะ ฉันต้องไปปรับกันด้วยนะคะ คนที่เกิดราศีพิจิกวันพฤหัสบดีนะคะ มองว่านะคะในเรื่องของการทำงานเนี่ยนะคะ อาจจะต้องระวังนะ อาจจะมีปัญหากับเพื่อน มีปัญหากับหัวหน้านะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเดือนที่อาจจะถูกจี้กับเรื่องของการทำงานค่อนข้างมากหน่อยนึง ฉันต้องระมัดระวังเรื่องของความขัดแย้งนะคะ หรือความไม่เข้าใจกันด้วย ต้องใจเย็นๆนะคะ พยายามนะทำให้เรื่องของการทำงานนะคะ ประสบความสำเร็จให้มากที่สุด ก็จะเป็นเดือนที่คนที่เกิดวันพฤหัสบดีกว่าจะสำเร็จนะ จะเหนื่อยกว่าทุกคนนะคะ ไม่ใช่แต่งานที่เราได้รับผิดชอบด้วย อาจจะต้องแบบไปดูแลเด็กนะคะ หรือว่าไป รับผิดชอบตรงที่ต้องฝึกฝนน่ะเด็กฝึกงานด้วยนะคะมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเราต้องไปจี้งานหลายอย่างแล้วก็ยังมีความรับผิดชอบหรือว่ามีความผิดพลาดที่เราต้องไปแก้ไขหรือต้องไปวิ่งเองด้วยก็เลยยังเป็นเดือนที่ยังต้องเหนื่อยที่สุดนะคะฉะนั้นก็ถือว่าให้พยายามแล้วก็ให้ควบคุมเรื่องของอารมณ์หรือความใจร้อนละกันส่วนเรื่องของการเงินก็อยากให้ควบคุมสักนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าค่าใช้จ่ายนี่มันอาจจะยังมากแล้วก็อาจจะมีความผิดพลาดด้านการเงินคือบางคนเนี่ยต้องระมัดระวังการถูกหยิบยืมเงินไม่ควรไปค้ำประกันให้ใครแล้วก็นะคะเรื่องของการต่อเติมซ่อมแซมนะคะหรือการปรับปรุงบางอย่างอาจจะเกิดขึ้นด้วยนะคะอาจจะทำให้เกิดค่าใช้จ่ายได้อันนี้ก็ให้ควบคุมตรงส่วนนั้นเรื่องลูกเรื่องบริวารนั่นแหละอาจจะเข้ามานะคะให้เราต้องรับผิดชอบส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดมีคนเข้ามานะอาจจะเป็นรักต่างวัยหรืออาจจะเข้ามามากกว่าหนึ่งคนก็ได้ก็เป็นความสัมพันธ์ที่อย่าเพิ่งรีบร้อนเนี่ยใจเย็นๆไปก่อนนะคะเพราะว่ายังมีอิทธิพลของไพ่ที่ต้องระวังอยู่ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาต้องปรับกันนะโดยเฉพาะนะคะ จะมีข่าวลือแปลกๆนะหรือมีคนเข้ามายุแยงอ่ะนะทำให้ชีวิตครอบครัวนี่นะคะไม่ค่อยที่จะสงบนะคะหรือไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ฉะนั้นอาจจะต้องไปปรับกันให้มากๆแล้วก็พยายามใส่ใจกันให้เยอะๆหน่อยนะคะแต่ถ้าคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยนะคะทำงานเป็นงานข้าราชการนะคะแล้วก็ทำงานที่เป็นช่างเป็นวิศวะนะคะหรือว่าทำงานในเรื่องของการปรับปรุงซ่อมแซมต่างๆนี้มองว่ายังเป็นสถานการณ์ที่ถูกโฉลกแต่ก็ยังเป็นเดือนที่งานมันจะเข้ามาเร็วนะเราต้องรีบทำให้เสร็จนะมันก็เลยยังเหนื่อยอยู่นะคะคนที่เกิดนะคะราศีพิจิกวันศุกร์นี่นะคะต้องมองว่าเดือนนี้งานจะยุ่งมากๆเพราะอาจจะมีความรับผิดชอบมากกว่าหนึ่งความรับผิดชอบนะคะแล้วคนไหนที่มีความคิดที่จะขยายธุรกิจอันนี้ต้องใจเย็นๆนะค่อยๆขยายไปเรื่อยๆอย่ารีบร้อนมากไม่งั้นมันจะทำงานไม่ทันนะคะบางคนเนี่ยนะคะอาจจะเป็นช่วงที่เราแบบทำงานแล้วก็ขยายธุรกิจไปด้วยอย่างเงี้ยนะหรือว่าอาจจะมีความคิดที่จะควบรวมกิจการก็ได้อันนี้ก็มองว่าจะเป็นเดือนที่ค่อนข้างยุ่งอยู่นะแต่ขอให้ทำงานนะคะด้วยความรอบคอบนะก็ยังถือว่ายังเกิดโอกาสอยู่นะคะส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยต้องมองว่าค่าใช้จ่ายนี้หมุนเงินเยอะเหมือนกันนะเข้าขวาออกซ้ายเพราะคนที่เกิดวันศุกร์นี้ยังมีเรื่องของการผ่อนทรัพย์สินอยู่นะคะอันนี้ก็ให้ควบคุมเรื่องของการเงินถ้าเราผ่อนทรัพย์สินเนี่ยถือว่าเราผ่อนได้นะมันเกิดประโยชน์นะคะเพียงแต่ว่าไม่ควรผ่อนทีเดียวสองอันน่ะมันจะทำให้เรารู้สึกหนักและก็เหนื่อยจนเกินไปนะคะอันนี้ก็ให้ไปวางแผนในเรื่องของการผ่อนนะทรัพย์สินนะคะให้รอบคอบนิดหนึ่งนะคะแล้วก็นะคะสิ่งที่จะเตือนก็คือเรื่องของการเงินน่ะไม่ควรให้ใครหยิบยืมเงินนะไม่งั้นมันจะมีปัญหานะคะเกิดขึ้นนะคะคนไหนที่มีความคิดที่จะซื้อที่นะคะอันนี้ถือว่าซื้อได้มันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ในอนาคตนะคะแต่ยังไม่ใช่เร็วๆนี้นะเป็นการซื้อเก็บเอาไว้แล้วสร้างกำไรในอนาคตมันส่งผลดีกับเรื่องงานและมันจะทำให้เรื่องของการเงินไหลเข้ามาถ้าเราซื้อที่เก็บไว้แต่ก็อยากจะให้ตรวจสอบดูด้วยว่าที่ที่เราจะไปซื้อเขาติดจำนองไว้หรือเปล่า นะคะนี่ให้ไปตรวจสอบตรงส่วนนั้นนะคะ ส่วนคนที่มีความคิดที่จะขายที่ถามว่าขายได้ไหม ก็คือมันก็ขายได้แหละนะคะ เพราะไพ่การเงินก็ขึ้นแล้ว แต่ไม่อยากให้รีบร้อนในเรื่องของการขายนะคะ อยากจะให้รอดูสถานการณ์ในช่วงปลายเดือนไปก่อน แล้วก็ช่วงเดือนถัดไปน่าจะได้ราคาดีกว่านี้ หรืออีกสักสองเดือนนะ ราคามันจะสูงกว่านี้นะคะ ถ้ารีบขายตอนนี้ ราคาจะถูกขอต่อเยอะนะคะ แล้วก็เรื่องของกำไรนี้ก็จะลดลงไปด้วยนะ อยากจะให้รอไปสักระยะหนึ่งก่อนนะคะ เดือนนี้ถ้ามีคนมาบอกว่าไปค้ำประกันให้หน่อย อยากซื้อที่ อยากจะกู้เงิน ให้หลีกเลี่ยงนะ ให้ระวังค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนวันศุกร์นี้มีคนเข้ามาคุยนะคะ แต่ว่ายังเป็นความสัมพันธ์ที่แบบยังห่างกันน่ะนะ หรือว่าต่างคนต่างก็ยังมีความรับผิดชอบอยู่นะคะ แล้วก็ไม่ได้มาพัฒนากันอย่างแบบเต็มที่เท่าไหร่นะคะ ก็ ค่อยๆใจเย็นนะคะ ประมาณสองเดือนนั่นแหละ หรือว่าประมาณสองเดือนขึ้นไปอะนะคะ ความสัมพันธ์ก็จะชัดเจนมากขึ้น ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาต้องระวังปัญหาความไม่เข้าใจกันนะคะ เรื่องการเงินเรื่องทรัพย์สินอันนี้ให้ไปปรับสุขภาพร่างกายก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับภายใน การทำงานของตับหรือฮอร์โมน หรือการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อหรือการทรงตัวต่างๆ ต้องรอบคอบ คนที่เกิดนะคะ ราศีพิจิกนะคะ วันเสาร์ เดือนนี้ถือว่าดีนะคะ ความรับผิดชอบค่อนข้างเยอะ แต่ส่งผลดีกับเรื่องของการเงิน อาจจะมีโอกาสได้รับโครงการใหญ่ๆนะคะ หรือธุรกิจที่เราลงทุนไปนะ ก็เกิดกำไรอย่างมากเลย ฉะนั้นความรับผิดชอบนะคะ ที่เข้ามาในช่วงเดือนนี้นะคะ อยากจะให้นะคะ ขยันให้เยอะๆหน่อยนะคะ เพราะมีโอกาสที่จะถูกเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง และก็ถูกขึ้นเงินเดือนด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนี่นะคะ คนโสดมีคนเข้ามาคุยนะ แต่ยังยุ่งกับเรื่องของงานอยู่นะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักยังเป็นความสัมพันธ์ที่ดี แต่อยากให้หาเวลาใกล้ชิดกันด้วยนะคะ เพราะว่าอาจจะงานเยอะ อันนี้เราก็ต้องพยายามนะ เข้าใจกันนะคะ แล้วก็พยายามหาเวลานะคะ ที่จะกินข้าวด้วยกันด้วยนะ จะทำให้เรื่องของความรักดีนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดราศีพิจิกนะคะ ต้องมองว่าทั้งเรื่องงานสวยอยู่แล้ว การเงินก็มีนะคะ ในเรื่องของรายได้ที่ดีอยู่แล้ว อันนี้คิดว่าทั้งงานทั้งเงินยังเกิดประโยชน์นะ แต่ว่าเรื่องของความรักเนี่ยนะคะ ก็จะมีทั้งคนที่มีไพ่ความรักที่ดี แล้วก็ไพ่ความรักที่เสียหายนะ มันก็เป็นเรื่องของความรักที่ ไม่ได้หมายความว่าคนที่เกิดราศีพิจิกจะต้องสมหวังทุกคนไปนะ อาจจะมีคนที่สมหวังเรื่องของความรักนะคะ แต่ก็มีนะคนที่เกิดราศีพิจิกที่ต้องผิดหวังในเรื่องของความรักเช่นเดียวกันนะคะ คำว่าผิดหวังในเรื่องของความรักไม่ใช่การถูกปฏิเสธนะคะ จากอีกฝ่ายหนึ่งอย่างเดียว อาจจะเป็นคนที่เกิดราศีพิจิกเองก็ได้ ที่รู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่เข้ามายังไม่ใช่ความรักที่ถูกใจ หรือยังไม่ใช่คนที่เข้าใจ คนที่เกิดราศีพิจิกเท่าที่ควรนะคะ แต่ในเรื่องของความรักดีๆนะคะ ก็ปรากฏขึ้นแหละนะคะ ฉะนั้นก็ยังมีคนที่รักนะ และมีคนที่หวังดีคนที่เกิดราศีพิจิกจริงๆนะคะ ฉะนั้นถ้าหากว่ามีคนดีๆเข้ามาแล้วก็อย่าปล่อยไปนะ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่เข้ามาเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว หรือเป็นคนที่มีเจ้าของนะคะ ก็ไม่ควรเสียเวลานะคะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะ วันที่เป็นวันมงคล สามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ แล้วเกิดความราบรื่น เกิดความสำเร็จนะคะ ก็คือวันจันทร์ วันอังคาร วันเสาร์นะคะ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงนะคะ ก็คือวันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ และก็วันอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะว่าไพ่แสงสุขนะคะ จะชี้นำว่าอย่างไรจะสอดคล้องกันหรือเปล่า ไพ่แสงสุขบอกว่าการทำงานนี่ยังเกิดโอกาสกับคนที่เกิดราศีพิจิก อันนี้ส่งผลเหมือนกันสอดคล้องกันนะ การทำงานกับคนมากๆนี่นะคะ ถือว่าอาจจะทำให้เกิดโอกาสที่ดีด้วย เรื่องของการทำงานเรื่องของการบริการนี่ถือว่าจะทำให้เกิดความก้าวหน้านะคะ จะเป็นไปตามที่คนที่เกิดราศีพิจิกตั้งเป้าหมายเอาไว้นะคะ แต่ขอให้ตั้งใจนะ จะประสบความสำเร็จแน่นอน ส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ เป็นลักษณะเหมือนกับการเงินเข้ามาช้าๆนะคะ แต่ถือว่ารายได้การเงินนี้ยังเกิดขึ้นกับคนที่เกิดราศีพิจิก โดยเฉพาะปัญหาด้านการเงินยังแก้ไขไปได้นะคะ อาจจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือด้านการเงิน หรือเข้ามาร่วมหุ้นลงทุนนะคะ ซึ่งก็ยังทำให้ปัญหาด้านการเงินเนี่ยยังส่งผลดีอยู่ หรือยังมีโอกาสนะ ที่จะสร้างกำไรนะ กับเรื่องของรายได้ อาจจะมีการร่วมหุ้นลงทุนเกิดขึ้นนะคะ คนที่เกิดราศีพิจิกเองนะ อาจจะต้องแบบอ่านรายละเอียดให้ดีนะคะ คืออะไรก็ตามที่เราไปคุยกันมาก่อนแล้วอะมันอาจจะถูกปฏิเสธมาก่อนนะ หรือมีปัญหามาก่อนเรื่องของการเงิน เดือนนี้จะมีการตกลงกันได้นะคะ แล้วก็ทำให้ส่งผลดีนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ไพ่แสงสุขบอกคนโสดนะ ควรที่จะระมัดระวังนะคะ ความสัมพันธ์ที่เข้ามานี่อยากจะให้ใช้เวลาให้มากยิ่งขึ้นนะคะ ก็อย่างที่บอกไปนะ ก็คือ คนที่เข้ามาก็ต้องไปตรวจสอบด้วยนะคะ ว่าเขามีพันธะหรือเปล่า หรือว่าอาจจะเป็นคนโสดเองก็ได้นะคะ คนราศีพิจิกอาจจะยังไม่พร้อมกับความสัมพันธ์ที่เข้ามาก็อาจจะปฏิเสธนะคะ หรือไม่พร้อมที่จะคบหา หรือว่าคนไหนที่เคยให้คำมั่นสัญญาว่าเนี่ยจะเดินทางมาหาเนี่ยนะคะ ก็อาจจะไม่มาก็ได้ มันก็อาจจะมีความคลาดเคลื่อนหลายอย่าง ฉะนั้นน่ะในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดต้องใช้เวลานะคะ แล้วปล่อยนะให้เป็นเรื่องของบุญวาสนานะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาอยากให้ไปปรับกัน ไม่งั้นจะมีเรื่องของความไม่เข้าใจเกิดขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะ ให้ระมัดระวังนะคะ เรื่องของโรคหลงลืม อาการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเส้นเอ็นสายตานะคะ อันนี้ให้ระวังแล้วก็ต้องระวังด้วยนะ อันเดือนนี้เนี่ยคนที่เกิดราศีพิจิกอาจจะนะคะ ถูกลมเพลลมพัดนะ หรือมีบางสิ่งบางอย่างนะคะ เข้ามาทำให้เกิดอาการเจ็บป่วยนะคะ อาจจะมีคนทำสิ่งไม่ดีใส่นะ แล้วทำให้มีปัญหานะกับเรื่องของสุขภาพนะ แต่ว่าคนที่เกิดราศีพิจิกเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดูแลอยู่ หน้าที่จะแคล้วคลาดหรือผ่านไปได้ โดยเฉพาะการสร้างกุศล การสวดมนต์ การนั่งสมาธิหรือการปฏิบัตินะคะ จะทำให้นะคะ ผ่านในเรื่องของสิ่งร้ายๆนี้ไปได้นะ ก็เหมือนกับมีคนอาจจะทำสิ่งที่ไม่ดีใส่นะ ฉะนั้นให้รอบคอบนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็เรื่องของการรับประทานยานะ หรือการรับประทานสมุนไพรอะไรเนี่ยนะคะ อาจจะต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้วย จะได้ไม่มีการรับประทานนะคะที่ผิดนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งนะคะ จะได้มีเรื่องของคลิปแล้วก็มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ